I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work.
แค่สองคนอะ
ที่ กดหอยมีรถจอดอ่ะ
ที่สองคันใช่ไหม มันจอดอยู่นานแล้วอะบอลเลอร์กับ G8 อะ จอดอยู่ครึ่งชั่วโมงละ ไม่มีคน
ผมส่งไทนี่ไปนะร้านกลางพี่คันเดียวนะ
มือสองมือสองซิกซิกมา
เอ้ยวัดเจ็ดเลยวัดเจ็ดเลยด่วนด่วน
มือสอง
ไป
ดักแชทหน่อยดิดักแชทหน่อย
แชท
ไอเกลไอเกลไอเกลดักเลยเกลดักเลยระหว่างรอเพื่อนอ่ะ
ดักแล้วเร็ว เข้าไปแล้วนะเข้าไป5 คนแล้ว
ผมเข้าไปเล่นเลยนะเดี๋ยวผมเข้าไปเล่นเลย
รอกลุ่มใหญ่กัน
รอก่อนพี่รอกลุ่มใหญ่
ไม่แต่อย่างน้อยมันถ่วงเวลาไงเข้าใจปะ
ไม่รู้เวลาทีมเขารู้เวลา
ไม่แต่ถ้าเกิดพี่ตายในร้านอะมัน reset พี่ไม่ได้เนาะ
ใช่ใช่ ไปแล้วอ่ะ
อะไรนะ หรอ
ตีได้ปะ
ไปไกลมาไปไกลมา
โดนเพื่อนโดน โดน
ทีละคนทีละคน
Bad guy we on nigga to the all face ฝีมือกูฟ้าประชานให้มึงเข้ามาลองเช็คในความจริงไม่มีเท็จ To the be bad Racks on rack จนในกระเป๋ากูมี crack Bad guy we on nigga to the be rack ให้มึงดูที่สร้อยคอสัตว์ตอนนี้กูมีเพชรธุรกิจงานดำกูให้คนงานไปตามแพ็คกูพาชาวแก๊งไปจุดสูงสุดแล้วพวกกู to the be bad girls กันอยู่ในเมืองเป็นโนหนึ่งกู on fire ส่งของไปเมืองนอกตอนงานดำกูออนไลน์ศักดิ์ศรีกูเหมือนกับเสือแน่นอนพวกกูไม่กลัวควายจะ11กูก็ไม่กลัวแล้วกูจะสู้จนตัวตายแต่ความร้อนกู so heat เดินมันกวนตีนวันหยุดสุดสัปดาห์กูพาแก๊งมันโลวีตอนที่ดีก็ถือมีดแล้วก็ที่มึงดับไปวงนวลสันควงขวานไปแสกที่หน้าแล้วตับไตกูไม่เล่นกูยิงจริงอะเหมือนมึงโดนคำสาปแล้วบอสตีหมดลำโบควักปืนมากาดไม่สนกับพวกมึงกูมีสไนไปซุ่มยิงกูไม่ให้ค่ากับพวกลิงกูชูนิ้วกลางไปฝาก
ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นบอกเพื่อนยิง ไอ้บอกเพื่อนไม่บอกเพื่อนยิงใหญ่ขึ้น
ให้มึงเข้ามาลองเช็คในความจริงไม่มี
ปล่อยผมพี่ปล่อยผม
พี่เลยซ่อนไว้จนในกระเป๋ากูมีแครกวันนี้แล้วมึงไม่คืนกูเลยก็ต้องไปทวงตามมันอยากชนะกูมากจัดมึงก็ต้องไปรวมมา แฝงกับซีมตีปล้นมึงพวงพันและบอสกูเสิร์ฟมึงด้วยส้นตีนจะทำให้พวกมึงควรควายเห็นมึงห้าวกันเอามากเดี๋ยวก็เละกันเป็นขี้มึงงัดมันเลยที่ไหนก็ได้เดี๋ยวกูจะตามไปถึงที่กูใช้มีดปล้นแล้วออกสะดมไปตามจี้มึงไม่ต้องถึงมือบอสกูเดี๋ยวกูให้น้องไปตามบี้หัวเกรียนมึงเด็กเชี่ยชอบแว้นเป็นวันอะไอซีอยากโดดเด่นแต่ไม่เห็นเก่งตอนลำพังอะเฟี้ยวไม่เฟี้ยวก็ให้กลับไปคิดดูแล้วมันก็มีแค่พวกกูที่ยังได้ครองบัลลังก์ Bad guy we on
ไอ้งัดได้งัดได้งัดงัดได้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 
งัดเลยงัดเลยงัดเลย
มีคนดูร้านกลางไว้พี่
เต้พี่เต้
To the be back ให้มึงดูที่สร้อยคอสัตว์ตอนนี้กูมีเพชรธุรกิจงาน
เพื่อนเยอะๆไม่มึงฟังกูมึงชุบบนปั๊มได้มึงชุบบนปั๊มได้
To the be best
พยายามชุบเข้าขอบอ่ะอย่าชุบโล่งๆนะ
เขาจะไปชุบเพื่อนนะเขาจะไปชุบเพื่อนนะเห็นปะ
เขาจะเพื่อนฝั่งซ้ายนะ
คนชุบเขาจะเสียคนชุบถมเล่นเลยถมเล่นเลย
ต้องรถดิพี่
ชุบยังเขายังไม่ชุบนี่
เล่นเล่นด้วยกันเยอะๆได้ปะมาเล่นด้วยกันเยอะๆหน่อยดิ
กลับไปเล่นไอ้กลับไปเล่นหน้าร้านบอกเพื่อนกลับไปเล่นหน้าร้านบอกเพื่อนกลับไปเล่นหน้าร้าน
หน้าร้านเล่นหน้าร้าน
เล่นหน้าร้านมาเล่นหน้าร้านเอาเพื่อนมาชุบหน่อยเดี๋ยวยิงให้เอาเพื่อนมาชุบหน่อยดิเดี๋ยวยิงให้
อย่าให้เขาเข้ามานะ
ดันออกไปมึงดันขึ้นไปเลยดันขึ้นไปเลย
ไม่อย่าดัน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 ฟังกูอย่าดัน
พร้อมเข้าร้านอยู่
เล่นบริเวณปั๊มบริเวณปั๊ม
ที่จัดมึงไม่ได้ฟังเพื่อนในวอลเหรอวะ
งัดอยู่กูงัดอยู่ใจเย็นกูงัดอยู่
เนี่ยอ๋อนี่ของเขาเหรอ
ปืนเขาตายนะพี่
มึงบอกเพื่อนกลับมามึงบอกเพื่อนกลับมามึงบอกเพื่อนกลับมา
เขารีบเลยพี่เขามาเพื่อนเขาอยู่ตรงมันเยอะ
ไอ้ตู้ไอ้ตู้ไอ้ตู้
ช่วยดันหน่อยช่วยดันหน่อย
ร้านอ่ะเพื่อนไม่ได้รีเลยอ่ะเข้ามารีเพื่อนหน้าร้านหน่อยดิ
ฮันเบิร์ดฮันเบิร์ดฮันเบิร์ด
เฮ้ยดันมาปืนหน่อยปืนอยู่ตรงปั๊มสองตัวไม่ต้องปืนดันไม่ต้องปืน
เฮ้ยเขาเข้ามาในร้านแล้วน้องเขาเข้ามาในร้านแล้ว
ดันเข้าไปในร้านเลยหาคนงัด
ไอ้เชี่ยจัดมึงไม่เข้าใจพอยเหรอวะ
กูได้ออกเตรียมออกเตรียมออกเตรียมออก
เขางัดอยู่นะเขางัดอยู่นะ
เตะระวังเตะออกเตะออก
สวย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 
เตะออกเลยพี่
ออกกูจะออก เพื่อนออกเลยตอนนี้ออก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 
ออกออกให้หมดออกให้หมดออกให้หมดใครได้ยินเสียงกูออกให้หมดเลย
ดีๆนะเผื่อเป็นเขาระวังด้วย
ออกให้หมดเลยออกให้หมดเลย
ไปทุกไปกูกันให้กูกันให้
BG ออกออกได้ออกเลยทิ้งเพื่อนเลย BG ทิ้งเพื่อน
BG กลับ
ใครจะทิ้งก็ทิ้งส่วนกูปล้น
รอ reset เพื่อน
ไอสี่ cancel ไอสี่ cancel ไอสี่ cancel cancel แล้ววิ่ง
เอตัวออกมึงเอตัวที่งานออกไปเลยตัวที่งานอะ
แล้วออกมา
ไม่มันต้องออกทุกคนน้อง
ใจเย็นในเปต้า
ออกทุกคนเลยออกทุกคนเลยเพื่อน
ออกไม่ได้พี่
มึงออกแล้วมึงออกไปก่อนเลย
ลองไม้ข้างหลังลองไม้ข้างหลัง
มึงเปลี่ยนมีดดิมึงจะเอาปืนหน้า
เขาขึ้นรถแท็กแท็กแท็กเห็นแท็กปะ
พี่ปล่อยเลย
เพื่อน
เพื่อนรีเพื่อน ปล่อยเดี๋ยวชุบให้
ไอพี่เอารอไว้นี่ผมขอรถไปเอาเพื่อน พี่กลับเข้าแลนด์เลยพี่เต้ อุ้ยเอ้า
โทษ
มีใครอีกหรือเปล่าตรงนั้นอ่ะ
พี่เทม
มันออกได้แล้วนะออกได้ออกเลยถ้าจะปิดก็รีบปิดเลยเขาจะได้ไม่ต้องไปรี เปล่าตรงนั้นอ่ะ
ออกได้แล้วพี่
กูงัดร้านเดียวโกดคีออกแค่นั้นนะรอเซตร้านกลางรอเซตร้านกลาง
ชุบเพื่อนเลยนะผมชุบเพื่อนเลยนะ
ไอ้
ไทนี่
แต่เราแม่งก้ำกึ่งกึ่งเว้ย
เดี๋ยวกูเรียกเพื่อนมาตรงนี้
แค่ได้ร้านก็จบแล้ว
เออมึงไม่เข้าใจพอยต์เหรอวะน้อง ไทนี่เดี๋ยวกูเอาเพื่อนมาตรงนี้แล้วมึงคอยชุบเพื่อนนะ
นี่ขวากลางถนน ทีมไปดูหน้าร้านทีมไปดูหน้าร้าน
ให้ผมรอรับพี่ไง ไปพร้อมกันเลยสองคน มาเลยพี่มาเลย ไม่ทำไมพี่เอามาก่อนดี
มันมีรถมาเขาออกไปหมดแล้วเอาอย่างนี้ว่า ไม่น่าตีเลยหรือเปล่าเขาต้องรีดิ ไปรีเพื่อนเลย ต้อง
ไอ้มันช้าไง
รีเพื่อนรีเพื่อน
พี่เต้มีเพื่อนในร้าน
พี่ชูเองนี่พี่ชูเองใครเอา
เฮ้ยไปร้านกลางต่อฟังกูไปร้านกลางต่อเพื่อน
ไปร้านกลางต่อเลย
ไปร้านกลางต่อไปร้านกลางต่อ ไปร้านกลางต่อไอ้ลุงไอ้ลุง ลุงโดนปล้นปะ
มาดีไม่โดนไม่โดนไม่โดนไม่มีของ
5 6 5 6 5
เข้าหลัง
ใครเอาดีมาเปล่าเลย
1459
รีบ reset ได้หมดตรงนี้
ต้องไปคันไหนวะ
ไอ้ซีนไอ้ทีมไหนซีน
มาลง
เฮ้ยใครอุ้มอยู่อ่ะชุบเลยใครอุ้มอยู่อ่ะตรงเนี้ยชุบเลย
กูไม่มีรถกูไม่มีรถอ่ะ
ได้ปะขึ้นใหม่ขึ้นใหม่
เออมีรถมีคนไปด้วยปะ
ไม่มี
เออไปเลยไปเลย ขับไปร้านกลางมึง
ร้านกลางนะ
อืม
โอ้ยอยู่อย่างเยอะเลยมารวมกันก่อน
มารวมต้องมารวมต้องมารวมต้องมารวม
ขึ้นมาก่อนพี่ชุบไปบัวขึ้นมาแล้วให้มันมานั่งกับผมเอามันมาก่อนชุบเอง
ไม่ต้องนั่งแล้วน้องมันจะถึงอยู่แล้วมึงใจเย็นๆหน่อยได้ปะ
ใครเอาเอดีป่ะ
เอากูเอาลุง759 759 759 759 759
พี่ AD ผม
759 759
AD ผมเจียง
759
สับ
เอ้ย795 795
ไอ้บัวมี AD แบ่งปะ
795
เจียงเอามา3อันเกลี้ยงเลย353
มาอันนี้พี่กัน
เริ่มมาอยู่ตรงร้านกลางตรงที่เปลี่ยนเสื้อแล้ว
เล่นไหมเล่นไหมเพื่อน
ไปจากแลนส้ม
คิดมาตรง
จะเล่นไหม
ฝั่งร้านเปลี่ยนเสื้อ
ยังเล่นได้เพราะเขายังไม่
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
ได้นะหรือยังไง
เอ้ยเข้าไปเล่นในร้านเลยนะมึงฟังกูก่อนฟังกูดีบอกว่าให้เข้าไปทะลุในร้านเลยทะลุเข้าไปในร้านเลยไม่ต้องเล่นหน้าร้าน เข้าไปนัวในร้านเลย
ไปในร้านเลยเข้าไปในร้านเลยนอกร้านไม่ต้องไปเข้าไปในร้านเลยพี่เข้าไปในร้านพี่
เข้าไปในร้านพี่ต๊อก
เข้าไปในร้านเลยเข้าไปในร้านเลยเข้าไปในร้านเลย
ไปเบิร์ดได้นะ
เฮ้ยเล่นไม้มันมีไม้เล่นไม้ฟังกูมีไม้เล่นไม้เพื่อน
เขาจบเพื่อนเราดูไว้เขาจบเพื่อนเราเห็นป่ะดูไว้ดิดูไว้ดิ
ตาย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 
มีใครเล่นนอกร้านนะเข้าไปเล่นร้านให้หมด
จบเลยจบเลยเฮ้ยติ๊กมาในร้านหน่อย
BG เข้ามาเล่นในร้านให้หมดดิ BG เข้ามาเล่นในร้านให้หมดมานัวเลยมานัวเลยมานัวเลยมึงคอกันต่อหน่อย
เขามาเล่นในร้านเขามาเล่นใน
มานัวเลยมึงมานัวเลยมันมานัวในร้านเลย
ติ๊กมาหน่อยมาหน่อยในร้านในร้านในร้าน
ในร้าน
ฟรีอยู่เล่นไปฟรีอยู่ฟรีอยู่
ในร้าน
กูฟรีอยู่เล่นไปฟรีอยู่
เกียร์เอาให้หมด
เล่นไหมเล่นไหมเล่นไหมกูต่อไปเว้ย
ฟรีอยู่ฟรีอยู่เล่นไปฟรีอยู่เล่นไปฟรีอยู่เล่นไป
ตายหนึ่ง
เฮ้ยมึงไปดูตู้เซฟดิเพื่อนโดนตรงตู้เซฟอ่ะอย่าแย่งกันเล่นในตู้เซฟ
กวินใจเย็นกวินใจเย็นๆมึงใจเย็นๆมึงใจเย็นๆชุบเพื่อนก่อนมึงชุบเพื่อนก่อน
ลองพี่
ด้วยครบด้วยครบด้วย
ชุบเพื่อนอีกไอ้จ้าชุบเพื่อนนี่น่ะตรงกลางอ่ะเฮ้ยกูตาย
เดี๋ยวจะมึงทุบส่งเลยกูกันให้กูกันให้
เยอะตรงนี้ต้องเล่นเยอะไม้
ตายตายตาย
โคไปกูดิ
มีดปิดเลยมีดปิดเลยสองคนปิดเลยสองคนปิดไป
พี่ต้องเกิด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 
มีเพื่อนนอกร้านมีเพื่อน
ดูนอก
เร็วเร็วเร็ว
ไปรีไปรีไป
มีเพื่อนมีเพื่อนมีเพื่อน
ดันมาดันมา
ขึ้นปล่อยกูขึ้นปล่อยกู
สวยสวยด้วย
มาเล่นได้ปะไม้มาเล่นพี่เต้
ต้องเยอะต้องเยอะไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะ
อย่าเพิ่งปล้นฟังอย่าเพิ่งปล้นฟังกูฟังกูอย่าเพิ่งปล้นบอกพูดต่อพูดต่ออย่าเพิ่งปล้นอย่าเพิ่งปล้น ปล้นเลยปล้นให้หมดเลยปล้นให้หมดเลย ปล้นให้หมดเพื่อนปล้นให้หมด
ถือคนละศพแล้วปล้น
เฮ้ยไม่ฟังกูเอาแต่งานดำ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 
ต้องปล้นแล้วฟัง
เอาแต่งานดำเอาแต่งานดำ เอาแต่งานดำเพื่อน
ไม่ต้องปล้นแล้ว
แล้วพี่เพื่อนเผื่อตัวอื่นมีครีมไง อุ้มในร้านออกมาหน้าร้านหน่อย อุ้มในร้านออกมาหน้าร้านหน่อยเพื่อน
ไอ้หนีเอารถหนูไป
ด้วยเก็บวุ้ด้วยเก็บวุ้ด้วยเก็บวุ้ด้วย
ฮัลโหลอย่า
เซนพี่เซน
เพื่อนหนี
ว่าไงว่าไง
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want.